ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยครับ จากเพจร้านเตาเคฟ Byboy จำกัดตาเลิกการช่างครับ เตาถูกราคาส่งจากโรงงานครับผม ครับครับวันนี้ได้มีโอกาสมาลองไฟเตาขนมครกสามหัวนะครับ ซึ่งเราลองไฟครั้งนี้โดยใช้ ถังแก๊สปิกนิกครับ ไม่ว่าถังแก๊สขนาดไหนสามารถใช้ต่อพ่วงกันได้หมดเลยครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ถังแก๊สใหญ่นะครับ ก็เราไปดูวิธีการต่อพ่วงกันเลย อันนี้เป็นข้อต่อทองเหลืองครับ แล้วก็จะมีที่รัน ต่อพ่วงสามเหลือง แล้วไฟออกมาจะเป็นไง ลองดู ครับ โดยใช้ถังแก๊สปิกนิกใช้หัวเร่ง ใช้หัวโลครับ แรงดันต่ำครับ